สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Killermorph Story นะครับจากเรื่องราวของเจ้าบาวนี่ที่เพิ่งปล่อยไปใน YouTube เราจะเห็นว่ามีนกนักล่าอีกตัวสองตัวนะครับในบ้าน Killermorph ที่เรายังไม่ได้พูดถึง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวต่อไปกันเลยนะครับครับแล้วก็วันนี้จะมาเป็นคิวของเจ้าตัวที่ย่อมลงมาหน่อย ย่อมลงมาหน่อยนี่หมายถึงขนาดนะครับแต่ความสดหรือความน่ารักเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยครับเจ้าถ้วยฟูนะครับนกเขาแมวที่เป็นสัตว์หากินกลางคืนหน้าตาน่ารักแล้วก็เล่นกับเราได้ในตอนกลางวันเพราะว่าเขาสู้แสงจ้าๆได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรครับน้องถ้วยฟูเนี่ยเป็นนกเขายูราครับ Strix uranensis บอกถึงถิ่นกำเนิดเลยนะครับว่าถิ่นกำเนิดของน้องถ้วยฟูเนี่ยอาศัยอยู่ที่ราบสูงยูราก็คือตอนเหนือนะครับของทางยุโรปแล้วก็เอเชียนะครับนั่นหมายความว่าน้องถ้วยฟูเนี่ยในธรรมชาติจะทนทั้งแสงจ้าเนื่องจากว่ามีหิมะปกคลุมด้วยนะครับอากาศเย็นได้นะครับสภาวะอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเจอแทบจะทุกอย่างครับยกเว้นอากาศร้อนจัดครับด้วยสาเหตุนี้นะครับที่เลี้ยงถ้วยฟูไว้กับบราวนี่เนี่ยบราวนี่เลยได้อานิสงส์นะครับเนื่องจากว่าที่เลี้ยงก็เลยจะต้องโปร่งๆมีความชื้นต่ำๆแล้วก็เวลาที่อากาศร้อนเราก็จะเปิดพัดลมเพื่อช่วยระบายความร้อนไม่ให้อากาศร้อนจัดถ้วยฟูจะไม่ชอบอากาศร้อนจัดโดยจะแสดงออกถึงการห้อยปีกลงแล้วก็อ้าปากแล้วก็ระบายความร้อนออกทางปากด้วยครับสีสันของนกเขายูราก็จะสว่างตากว่าของ Eurasian Eagle Owl นะครับคือสีจะออกเป็นขาวๆเทาๆเพราะว่าบางส่วนอาศัยอยู่ในส่วนที่มีหิมะปกคลุมด้วยด้วยสาเหตุนี้เองนะครับไม่ว่าจะด้วยรูปทรงหัวกลมๆแล้วก็สีสันแบบนี้หลายคนจะเข้าใจผิดว่าถ้วยฟูคือ Snowy Owl คือเจ้าเฮดวิกของแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับสำหรับเจ้าถ้วยฟูหรือว่านกเขายูรานเนี่ยไม่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นนกของบ้านหลังไหนเลยครับทุกคนมักจะมีคำถามอีกแล้วละครับว่าเจ้าถ้วยฟูมาจากที่ไหนแน่นอนครับว่าเจ้าถ้วยฟูถึงมันจะเคยเป็นสัตว์ป่าแต่ทุกวันนี้ก็มีการเพาะพันธุ์ได้อย่างกว้างขวางในทวีปยุโรปนะครับและถ้วยฟูก็เป็นผลิตผลจากการเกษตรในยุโรปก็คือเพาะพันธุ์ขึ้นในฟาร์มนำเข้าจากฟาร์มในอังกฤษเช่นเดียวกับเจ้าบาวนี่นะครับสถานภาพการอนุรักษ์อยู่ใน CITES 2นะครับ LC Least Concern สภาวะความเสี่ยงต่ำแต่อย่างไรก็ตามเจ้าถ้วยฟูเนี่ยยังไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้ในประเทศไทยเลยครับแล้วก็มาถึงอาหารการกินนะครับเช่นเดียวกับนกนักล่าในสภาพธรรมชาตินะครับอาหารหลักๆของเขาก็จะเป็นสัตว์ปีกขนาดเล็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่เขาสามารถล่าได้ take down ได้นะครับเราทดแทนสารอาหารจากสัตว์2ชนิดนี้ด้วยลูกไก่แช่แข็งแล้วก็หนูแช่แข็งโดยที่ไม่ลืมที่จะโรยผงแคลเซียมแล้วก็ผงวิตามินรวมลงไปเป็นระยะระยะด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเจ้าบาวนี่นะครับแน่นอนเลยน้ำสะอาดที่นอกจากจะต้องตระเตรียมไว้สำหรับให้ดื่มก็ยังต้องตระเตรียมให้กว้างพอที่จะลงไปอาบน้ำด้วย นะครับเพราะฉะนั้นวันไหนที่ลงไปอาบน้ำเนี่ยต้องรีบเปลี่ยนน้ำเลยเพราะว่าเขาจะอาบน้ำล้างตัวซะแบบโอ้โหน้ำในถ้วยนี้ค่อนข้างจะขุ่นเลยทีเดียวครับครับแล้วก็พื้นที่การเลี้ยงดูเนี่ยก็เหมือนเจ้าบราวนี่เลยนะครับก็คือว่าให้ยืนคอนแล้วก็พื้นเป็นทรายแล้วทุกวันนี้เนี่ยที่บ้าน Killermorph ก็เลี้ยงเจ้าถ้วยฟูติดไว้กับบราวนี่เลยแต่ใครเห็นแบบนี้ก่อนที่จะเอาอย่างเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเพราะว่านกสองตัวนี้เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาเป็นเวลากว่า 7-8 ปีแล้วก็ไม่ทำอันตรายกันบางทีก็มาไซส์ขนกันเล่นกันซึ่งหมายความว่านกนักล่าถ้ามาจากต่างที่แล้วมาเจอกันด้วยขนาดที่แตกต่างกันอาจจะล่ากันแล้วก็ทำร้ายกันก็เป็นได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของนกแต่ละตัวด้วยนะครับแล้วก็จากที่เราเลี้ยงถ้วยฟูมาสักระยะหนึ่งเราพบว่าพฤติกรรมของถ้วยฟูที่มีแตกต่างจากบราวนี่ก็คือมีการหวงถิ่นที่อยู่อาศัยก็คือว่าถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเนี่ยในรอบๆที่เขาสามารถบินถึงเนี่ยเขาจะไม่ให้ใครเข้าใกล้ยกเว้นคนที่เขาไว้ใจพ่อบ้านหรือว่าอย่างพี่เก๋าเนี่ยเข้าได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น CEO เปิ้ลเนี่ยก็จะออกมาขับไล่เลยครับแต่สำหรับบราวนี่เนี่ยสามารถเข้าเขตเขาได้เขาไว้วางใจครับเพราะฉะนั้นใครจะเลี้ยงนกประเภทนี้ก็ต้องอย่าลืมพี่เก๋าเน้นย้ำว่าขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของนกแต่ละตัวเป็นหลักนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าถ้วยฟูหรือว่ายูรานอาวเนี่ยเป็นนกเขาแมวที่ก้าวร้าวนะครับเพราะว่าพอเราเอาเจ้าถ้วยฟูออกมาจากถิ่นอาศัยของเขาก็คือเขตแดนของเขาแล้วเนี่ยเราก็มาจับเล่นขึ้นมือได้ตามปกติเลยครับแล้วก็นี่เป็นเรื่องราวของหนึ่งในสมาชิก นกนักล่าของที่บ้าน Killermorph นะครับส่วนรอบหน้าพี่เก๋าจะเอาตัวไหนมานำเสนอก็ต้องอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้เลยก็ได้นะครับและอย่าลืมว่าในห้อง LINE Open Chat ของ Killermorph Farm ก็ยังมีเรื่องราวการบริการตอบคำถามทุกอย่างสพเพเหระเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับสามารถล็อกอินมาเป็นเพื่อนกันไว้นะครับ Killermorph Farm ในห้อง LINE Open Chat นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้ครับรอบหน้าอย่าลืมติดตามกันอีกนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ